การ สวัสดีครับ เราขอเสนอการบูชา เทพเจ้าแห่งโชคลาภด้วยพลอยนะครับ ทั้งพลอยไพลินและพลอย เอ่อ แดงนะครับ เป็นพลอยแท้ๆเลยครับ เป็นพลอยแท้ที่สมัยเก่าเลยเก็บเอาไว้นะครับ เราขอบูชา เทพเจ้าด้วยพลอยแทน ที่ธูปหรือผงธูปนะครับ วันหน้ายามขัดสนยังทำเป็นประโยชน์ เอาไปขายได้อันนี้เทพเจ้าแห่งโชคลาภให้จริงๆนะครับของใครจะรู้ว่า วางไว้ยิ่งนับวันก็ยิ่งมีราคาแพงขึ้นแพงขึ้น นะครับ ใครจะคิดนะครับ เป็นเรื่องที่ หลายคนก็ไม่เคยคิดมาก่อน นะครับ